เรืองสรรพสินค้านะครับผมสาธุสาธุสาธุ ขอให้ธุรกิจต่างๆของช้างมีเงิน ทองเข้ามาทุกๆด้านไม่ขาดสายร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเทอญสาธุ ก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาขอพรกันได้นะครับทุกคนนี่อยู่วัดช้างให้นะครับผมแม็กไลฟ์อยู่ที่วัดช้างให้นะครับผม ก็สถูปของหลวงปู่ทวดก็จะอยู่ด้านนี้นะครับทุกคนนี่นะครับด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระเจดีย์ใหญ่นะครับทุกคนเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ ก็เข้ามาอธิษฐานกันได้นะครับผมขอพรท่านได้นะครับผม ประสบความสำเร็จแน่นอนครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่วัดช้างให้นะครับผม ที่จังหวัดปัตตานีนะครับทุกคน แม็กมีโอกาสได้มา2ครั้งแล้วนะครับทุกคน คุณมนตรีครับทักทายครับผมทักทายครับผมสวัสดีครับพี่มนตรี ขอพรหลวงปู่ทวดได้นะครับพี่ นี่วัดจริงของท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแม็กจะให้พี่ๆทุกท่านนะครับผมอธิษฐานจิตกัน อีก 20 นาทีนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวแม็กก็จะ ลงไปกราบไหว้ท่านนะครับผมแล้วก็จะหาที่พักนะทุกคนหาข้าวทานนะครับ เพราะค่อนข้างที่ฝนมาแล้วครับเราจะมืดแล้วด้วย ตรงข้ามวัดนะครับด้านหลังแม็กก็จะมีขายเครื่องเซ่นไหว้นะครับทุกคนดอกไม้บูชาธูปเทียนนะครับผมประทัดนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะทุกคนชุดสังฆทานไทยทานนะครับผม ก็มาดูกันได้นะทุกคนมีร้านข้าวแกงด้วยนะครับ ก่อนนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้านะครับ แม็กก็ยังเปลี่ยนไป2ตัวเลยนะทุกคน4ตัวครับทุกคน ยิงคันนะครับใส่แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยครับ พยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับทุกคนสิ่งไม่ดีต่างๆ คอมเมนต์เข้ามาขอพรธุรกิจทางด้านการเงินและการค้าขายได้นะทุกคน ความรักก็ได้นะครับเข้ามา อธิษฐานกันได้เลยครับหรือไม่พี่ๆทุกท่านก็อธิษฐานหน้าจอได้เลยนะครับ20 นาทีให้ทุกคนเดี๋ยวก็ รู้สึกว่าของดองก็อร่อยด้วยนะครับหน้าวัด ขอบคุณสำหรับการกดใจด้วยนะครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังใจให้แม็กได้ดีมากนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณหน้าวัดช้างให้นะครับทุกคนวัดหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับทุกคนอนุโมทนาสาธุกันได้เลยนะครับทุกคน